ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
ช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะ ดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะ วันนี้รับบทเป็นพี่เลี้ยงน้องๆนะคะ จากรายวิชาการศึกษาทั่วไป General Education ค่ะ ที่มาพูดคุยให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกับคุณผู้ฟังนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนกับสังคมนั่นเองค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วมีทีมงานนะคะ ชื่ออะไรนะคะ จากสาขาไหนกันบ้าง เดี๋ยวให้น้องๆดำเนินรายการแนะนำตัวแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ฟังได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบกับรายการการนอนไม่หลับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองค่ะ โดยมีดิฉัน นางสาวกฤชยาอภิชัญญานัทและนางสาวแพรวากาทองทุ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาจิตวิทยา รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ คุณผู้ฟังคะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ให้ความรู้ในเรื่อง การนอนไม่หลับ นางสาววัสยาอเนกศิริกุล นางสาวทิพวรรณใหญ่วง และนางสาว นิธิพรนิสโย นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาจิตวิทยาและสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ ได้ยินมาเยอะเหมือนกันในช่วงโควิดระบาดหนัก เรื่องการนอนไม่หลับ จริงๆแล้วการนอนไม่หลับมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การนอนไม่หลับนะคะ เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และเป็นกิจกรรมพื้นฐานที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ โดยมนุษย์เรานั้นนะคะ ใช้เวลาเฉลี่ยในการนอนหลับประมาณ 14 ปีในช่วงชีวิต หรือว่าเป็น1ใน3ของชีวิตค่ะ ในขณะนอนหลับนะคะ ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไปในลักษณะผ่อนคลาย การนอนหลับที่ดีจะช่วยในการซ่อมแซมร่างกายและเสริมสร้างการทำงานของร่างกายและการทำงานของฮอร์โมนที่ผิดปกติ จะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะทราบและอาการของการนอนไม่หลับเกิดจากอะไรได้บ้างคะ เราจะสามารถทราบได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ เรามาทราบสาเหตุการนอนไม่หลับกันเลยค่ะ การนอนไม่หลับคือ เป็นความผิดปกติในวงจรการหลับ และมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่ และผู้สูงวัย สาเหตุของการนอนไม่หลับนะคะ 1. วิตกกังวลหรือมีเรื่องต่างๆที่ต้องคิดมาก และเป็นโรคซึมเศร้า 2. มีสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมที่รบกวน เช่น แสงไฟ เสียงรบกวน 3. ความที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่ เช่น โรงแรม ห้องพัก และย้ายบ้านใหม่ 4. ดื่มกาแฟหรือส่วนผสมที่มีคาเฟอีน ซึ่งอาจจะทำให้ไปกระตุ้นระบบประสาทตื่นตัว 5. เล่นโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตเยอะจนเกินไป และ 6. นอนกลางวันมากจนเกินไป อาจทำให้นอนดึกหรือนอนไม่หลับได้ค่ะ
ค่ะ อาการของการนอนไม่หลับนะคะ อาการของการนอนไม่หลับสามารถแบ่งเป็นชนิดได้ 3 ชนิดคือ ชนิดที่ 1 หลับยาก จะมีอาการหลับได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาเป็นชั่วโมง ชนิดที่ 2 หลับไม่ทน มักตื่นในตอนกลางคืน เช่น หัวค่ำอาจพอหลับได้ แต่ไม่นานก็จะตื่น ในบางคนตื่นแล้วอาจกลับไปหลับอีกไม่ได้ ชนิดที่ 3 หลับหลับตื่นตื่น จะมีอาการรู้สึกไม่ได้หลับทั้งคืน เพียงแต่เคลิ้มเป็นพักๆเท่านั้น ซึ่งผู้มีอาการนอนไม่หลับ อาจจะมีอาการเพียงชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือมีหลายชนิดรวมกันก็ได้ และแน่นอนว่า เมื่อมีอาการนอนไม่หลับในช่วงตอนกลางคืนนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในตอนกลางวันทำให้รู้สึกอ่อนแรง อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ไม่มีสมาธิ และง่วงซึมค่ะ
ค่ะ สาเหตุของการนอนไม่หลับสามารถเกิดขึ้นได้กับในทุกช่วงวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากความเครียด สภาพแวดล้อม การนอนกลางวันมากเกินไป และที่สำคัญก็คือการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ จากสาเหตุเหล่านี้ก็จะทำให้เราหลับยาก หลับทน และหลับหลับตื่นตื่นได้ค่ะ แล้วเราจะรู้วิธีการรักษาได้อย่างไร งั้นเรามาฟังวิธีการรักษาอาการนอนไม่หลับกันเลยนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่ได้มีการอธิบายถึงสาเหตุและอาการของการนอนไม่หลับกันนะคะงั้นเรามาคุยกันต่อที่วิธีการรักษาหรือการปรับตัวกันเลยค่ะ
ค่ะ ว่าแต่การนอนไม่หลับสามารถรักษากันได้อย่างไรบ้างคะ
มีทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยาก็ได้ค่ะ การรักษาโดยไม่ต้องใช้ยานะคะ 1. เข้านอนตรงเวลาและตื่นตรงเวลาเป็นประจำในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวัน ทั้งวันธรรมดาและวันหยุด 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ โดยสำหรับเวลาที่เหมาะสม ควรเป็นช่วงเวลาเช้าและไม่ควรออกกำลังกายก่อนเวลานอน 2 ชั่วโมง 3. สร้างบรรยากาศห้องนอนที่เหมาะสมโดยมีความเงียบสงบและไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป 4. ควรปิดไฟขณะนอนหลับ 5. ใช้เตียงนอนสำหรับการนอน ไม่แนะนำให้ทำกิจกรรมอื่นบนเตียงค่ะ แล้วก็การรักษาด้วยยานะคะ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ คุณผู้ฟังไม่ควรนำยานอนหลับของผู้อื่นมารับประทานนะคะ 1. ยาอาจมีผลข้างเคียงต่างๆ เช่น อาการง่วงซึม เวียนศีรษะ 2. มีอาการหลงลืมเหตุการณ์หลังจากใช้ยาในระยะเวลาสั้นๆช่วงหนึ่ง เช่น หลังทานยานอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา จำไม่ได้ว่าหลังกินยาแล้วมีพฤติกรรมอย่างไร 3. มีอาการดื้อยา พอกลับมาใช้อีกครั้งอาจจะต้องใช้ยาที่แรงมากขึ้น อาจส่งผลเสีย 4. สตรีที่มีครรภ์ในระยะ 3 เดือนแรก ไม่ควรกินยานอนหลับ เพราะจะส่งผลต่อทารกในครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรในช่วงแรกควรงด 5. ควรงดการดื่มสุราทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นช่วงยาหรือเป็นพักๆค่ะ
ค่ะ แล้วยังมีวิธีต่างๆในการปรับตัวบ้างไหมคะ
มีค่ะ เป็นวิธีการปรับตัวของการนอนไม่หลับนะคะ 1. ไม่รับประทานอาหารมื้อหนัก ในช่วงใกล้เวลานอน การรับประทานอาหารมื้อหนัก ไม่ใช่วิธีช่วยให้นอนหลับสนิท ซ้ำร้ายยังอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสบายตัว อีกทั้งยังส่งผลต่อร่างกาย ทำงานหนักในการย่อยอาหาร 2. ไม่ดื่มน้ำก่อนนอนมากๆ อากาศร้อนๆอย่างเมืองไทย การดื่มน้ำมากๆ ก็ช่วยให้ทำให้สดชื่นได้ แต่ก็ไม่น่าจะดีแน่ถ้าหากดื่มน้ำมากๆในช่วงก่อนนอน เพราะจะทำให้ร่างกายต้องการขับปัสสาวะ ในช่วงระหว่างที่เรากำลังนอนหลับสบาย ขัดขวางการนอนหลับอย่างเต็มที่ของเรา เพราะต่อให้เรานอนหลับพักผ่อนแต่ร่างกายยังทำงานอยู่ตามปกติ 3. ไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน อย่างที่รู้กันว่าคาเฟอีนมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการทำงานของประสาทให้ตื่นตัว ดังนั้นหากต้องการหาวิธีการช่วยให้นอนหลับสนิทนั้น เครื่องดื่มคาเฟอีนอาจจะไม่เหมาะสม ส่วนแอลกอฮอล์ที่อาจจะมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาททำให้รู้สึกง่วง มึน แต่ได้รับจำนวนมากเกินไปก็ทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนไม่สบายตัวค่ะ
ค่ะ ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนทุกอย่างแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้น เราสามารถไปพบคุณหมอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้ามีอาการนอนไม่หลับแค่ไหนถึงขั้นต้องพบแพทย์นะคะ จะพบแพทย์ต้องเป็นคนที่มีปัญหาในการนอนไม่หลับติดต่อกันมากกว่า 3 วันต่อสัปดาห์ และยาวนานติดต่อกันมากกว่า 1 เดือน จะส่งผลถึงด้านอารมณ์ สมาธิ ความจำ และเกิดภาวะเครียด กดดัน เริ่มรบกวนจิตใจ เริ่มมีผลกระทบต่ออารมณ์ และประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ หากมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ได้แล้วนะคะ ซึ่งแพทย์จะวินิจฉัยด้วยการตรวจสอบถามประวัติการเจ็บป่วย หรือปัญหาที่ทำให้เกิดความกังวลใจ ร่วมกับการตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียด เพื่อสืบค้นหาสาเหตุของการนอนไม่หลับ ให้พบ จะได้ทำการป้องกันและเริ่มรักษาอย่างถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วการนอนหลับให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น เราควรที่จะนอนกันอย่างไรคะ
ค่ะการนอนหลับให้มีคุณภาพนะคะไม่ได้หมายถึงการที่คุณนอนจำนวนชั่วโมงเยอะแต่หมายถึงการเข้านอนให้ถูกเวลาค่ะเนื่องจากลดฮอร์โมนในร่างกายจะหลั่งออกมามากที่สุดในช่วงเวลา5ทุ่มจนถึงตี 2ฉะนั้นเวลาที่ดีที่สุดนะคะก็คือหลับก่อนเที่ยงคืนค่ะ โดยฮอร์โมนนี้นะคะจะไม่ได้ช่วยในเรื่องการเติบโตของร่างกายสำหรับวัยผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุแต่จะช่วยเรื่องการซ่อมแซมร่างกายและชะลอพวกริ้วรอยต่างๆแทนค่ะ ส่วนเรื่องเวลาตื่น ช่วงที่คุณจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ตื่นง่ายที่สุดนะคะก็คือการตื่นนอนในช่วงหลับตื้นค่ะ เพราะว่าการตื่นนอนในช่วงนี้นะคะเป็นการตื่นหลังจากที่ร่างกายหลับจนครบวงจร1 cycle ไปแล้วค่ะ และถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะคะคือเมื่อพ้นการตื่นในช่วงหลับลึกไปแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะรู้สึกตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ได้ความรู้ในเรื่องการนอนหลับให้มีคุณภาพได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้ตอนนี้เราจะมาทบทวนการนอนไม่หลับกันอีกสักครั้งนะคะ ปัญหาการนอนไม่หลับค่ะ เป็นปัญหาสุขภาพที่ส่งผลต่อตนเองและผู้อื่นในด้านอารมณ์ โดยเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคในด้านระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ รวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงให้เกิดทางโรคทางจิตเวชค่ะ เช่น โรคซึมเศร้าเป็นต้นค่ะ ซึ่งจะส่งผลต่อระดับความรุนแรงของโรค ทำให้เพิ่มระยะในการรักษาและมีโอกาสที่จะเพิ่มให้เกิดการซ้ำ จึงทำให้การรักษาจะมีความยุ่งยากและซับซ้อนมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งการนอนไม่หลับอาจเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ เช่น พันธุกรรม บุคลิกภาพ อายุ ความเครียด พฤติกรรมการนอนที่ไม่เหมาะสม สิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งสุขอนามัยการนอนหลับมีความสัมพันธ์กับคุณภาพการนอนหลับ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอน จะสามารถช่วยส่งเสริมให้เกิดการนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ และเรามาดูข้อดีข้อเสียของการนอนไม่หลับกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อดีนะคะ 1. เสริมสร้างสมาธิ 2. ช่วยให้อารมณ์ดี 3. เสริมสร้างความสุขทางเพศค่ะ การนอนน้อยอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติ และส่งผลกระทบต่อการมีเพศสัมพันธ์ได้ การนอนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย จึงอาจช่วยให้มีสุขภาพทางเพศที่ดี และส่งเสริมให้ความสัมพันธ์กับคนรักราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ 4. เพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีงานวิจัยที่เปรียบเทียบความเสี่ยงในการติดเชื้อไข้หวัดของผู้ที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง กับผู้ที่นอนหลับ 8 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งพบว่ากลุ่มที่นอนน้อยกว่าเสี่ยงเป็นหวัดสูงกว่ากลุ่มผู้ที่นอนมากกว่าถึง 3 เท่าค่ะ 5. ช่วยควบคุมน้ำหนัก การนอนไม่พออาจทำให้ฮอร์โมนเลปตินมีปริมาณลดลง ซึ่งฮอร์โมนนี้มีหน้าที่ช่วยทำให้รู้สึกอิ่ม 6. ลดความเสี่ยงการอุบัติเหตุ และสุดท้ายนะคะ ลดอาการปวด มีงานวิจัยพบว่าการนอนหลับที่เพียงพออาจช่วยลดอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ เพราะจะทำให้ร่างกายได้พักผ่อนและมีเวลาฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่ผิดปกติได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาทราบข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เพิ่มความเสี่ยงกับโรคซึมเศร้าค่ะ ข้อที่2นะคะ ทำลายสมองค่ะ มีการศึกษาในปี 2012 พบว่าหญิงชราที่นอนหลับมากเกินไป หรือน้อยเกินไปนาน ติดต่อกันมากกว่า 6 ปี สมองจะเสื่อมประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ข้อที่3 เพิ่มความเสี่ยงกับโรคเบาหวานค่ะ นักวิจัยพบว่าผู้ที่นอนหลับมากกว่า 8 ชั่วโมง จะมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 มากกว่าผู้ที่นอนหลับระหว่าง 7-8 ชั่วโมง มากถึง 2 เท่า แม้ว่าจะมีการควบคุมการเปลี่ยนแปลงของมวลร่างกายแล้วก็ตามทีค่ะ ข้อที่ 4 น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 บั่นทอนสุขภาพหัวใจค่ะ ผู้ที่นอนหลับนาน 8 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพหัวใจเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่าค่ะ และโรคหลอดเลือดแดงอีก 1.1 เท่าค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้รับข้อมูลแน่นกันมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับข้อมูลที่ได้นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสุขภาพการนอนที่ดีของผู้ฟัง และขอให้ผู้ฟังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพใจที่ดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz กับดิฉันนางสาวกฤชยาอภิชัญญานัทค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.